ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้ช่องหมวดฟื้นเด้อกับช่างก็อยู่ที่ศาลา หอพระพุทธรูป กำลัง นะครับทำการติดกระเบื้อง ส่วนหมวดฟื้นเดอร์ก็ทำสะอาด แล้วก็ติด ตัดพลาสติก ยึดกระเบื้องหลังจากกระเบื้อง ติดแล้ว เราก็จะตัด นะครับพลาสติกที่ยึดกระเบื้องเพื่อให้กระเบื้อง เป็นแนวตรง ออกนะครับ ตัวนี้ก็ช่างก็กำลัง วัดกระเบื้องตรงไหนมันไม่ตรงก็ตัดออก นะครับ ก็ ปูกระเบื้อง ที่เหลือจากเมื่อวาน ที่เหลือจากเมื่อวานนี้ก็ สิบ สี่นะครับ เกือบสิบสี่ตารางเมตร วันนี้ก็ ทำสิบสี่ตารางตารางเมตรนะครับ ขณะนี้ก็ได้ไปแล้วนะครับหลายแผ่น หลังจากติดกระเบื้องเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมา ยาแนว เดี๋ยวต้องติดกระเบื้องหมดทุกแผ่นก่อนแล้วเสร็จ แล้วก็ตัด ตัด คลิปนะครับคลิป พลาสติกยึดกระเบื้อง ล็อกกระเบื้องเพื่อไม่ให้ กระเบื้อง ลงต่ำขึ้นสูง ให้ไปแนวเสมอ ไปแนวเสมอ เป็น เส้นตรงไปเลยนะครับ กระเบื้องที่ติดกำลังติดอยู่นี้ก็เป็นกระเบื้อง แผ่น
ถ้าเฮาบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดร่องน้ำมัน
สี่สิบคูณสี่สิบเซนติเมตร
ซึมมาเลย
ความกว้างความยาว นะครับ
มันบ่มีร่อง
สี่สิบคูณ
เฮ็ดร่องให้มันมันก็
สี่สิบเซนติเมตร ตอนนี้ก็ ช่องหมวดฟื้นเดอร์ก็ทำสะอาด ปัดกวาด พื้นกระเบื้อง กระเบื้อง แล้วก็ตัด พลาสติกยึด กระเบื้อง ตอนนี้ก็ ปูมาแล้ว นะครับรวมทั้งสิ้นก็ประมาณ เกือบเจ็ดสิบห้าตารางเมตร ปูมาแล้วก็ หลายตารางเมตรก็คงเหลืออยู่ สิบสอง สิบสาม ตารางเมตรตัวนี้ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะแล้วเสร็จ นะครับก็คง ไม่เกินวันพรุ่งนี้นะครับไม่เกินวันพรุ่งนี้ จะแล้วเสร็จนะครับ หลังจากติดกระเบื้องเสร็จก็จะมา ยาแนวนะครับยาแนว ตามร่องกระเบื้อง เหลือหลังจากนี้ไปก็ช่องหมวดพื้นเด้อก็จะไปตัด พลาสติก ยึด ยึดกระเบื้องเพื่อไม่ให้กระเบื้องสูงต่ำ ให้เสมอแนวไปเลยนะครับ เสมอแนวนอนไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็ปูไปเรื่อยๆ สำหรับหมวดฟื้นเนื้อข้อ ตัด พลาสติก ยึดกระเบื้องเพื่อให้ตรง เป็นแนวราบ เป็นแนวนอน นี่ก็ วัดกระเบื้องนะครับก็วัดกระเบื้อง หลังจากวัดแล้วเราก็มาตัดนะครับ ตัดแล้วเราก็มา ตัดแล้วเราก็ มาปูนะครับ กระเบื้องนี้ก็จะมีอยู่ สามขนาดนะครับ ขนาด ขนาด แปดสิบนะครับขนาดแปดสิบ หรือขนาดหกสิบนะครับ นี่นะครับ ขนาดหกสิบ คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ก็จะใช้ปู ฐาน หรือ ที่ตั้งพระ ที่ตั้ง สำหรับ กระเบื้องหกสิบคูณ หกสิบ ก็จะติด พื้น ด้านในนะครับพื้นด้านใน สำหรับ กระเบื้อง สี่สิบคูณ สี่สิบนะครับก็จะติดด้านนอก ตอนนี้ก็ เหลือแต่กระเบื้องด้านนอกนะครับ จำนวนประมาณ สิบสอง สิบสาม ตารางเมตร ตรงนี้ก็ช่างก็กำลัง ทำการปูกระเบื้องอยู่ หมวดฟื้นเด้อนะครับก็จะตัด พลาสติก ยึด ยึดกระเบื้องเพื่อไม่ให้กระเบื้องต่ำกระเบื้องสูง ก็จะเป็นแนวเลยไปแนวตรงนะครับเส้นตรง ตอนนี้ก็ กำลัง ทำการ พับเก็บ นะครับเก็บ กระเบื้อง เพื่อให้เสมอกัน ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเดินด้วยนะครับก่อนจะลงฝากผลิตภัณฑ์เครื่องไม้ทีพีสกิน ด้วยนะครับสวัสดีครับ